กอบพร้อมแล้ว ด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหว ในพระพุทธเจ้า ว่า เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชา และข้อปฏิบัติให้ถึงซึ่งวิชา เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง เป็นผู้สามารถ ฝึกคนที่ควรฝึกได้ อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานด้วยธรรม เป็นผู้มีความจำเริญ จำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ดังนี้ เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหว ในพระธรรมว่า พระธรรม เป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษา และปฏิบัติ พึงเห็นได้ด้วยตนเอง เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ และให้ผลได้ ไม่จำกัดกาล เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้ เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหว ในพระสงฆ์ว่า สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว เป็นผู้ปฏิบัติตรงแล้ว เป็นผู้ปฏิบัติให้รู้ธรรม เป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว เป็นผู้ปฏิบัติสมควรแล้ว อันได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวได้แปดบุรุษ นั่นแหละ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นสงควรแก่สักการะ ที่เขานำมาบูชา เป็นสงควรแก่สักการะ ที่เขาจัดไว้ต้อนรับ เป็นสงควรรับทักษิณาทาน เป็นสงฆ์ที่บุคคลทั่วไปจะพึงทำอัญชลี เป็นสงฆ์ที่เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้ เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยศีลทั้งหลาย ชนิดเป็นที่พอใจ ของเหล่าพระอริยเจ้า เป็นศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุ ไม่ด่างไม่พร้อย เป็นศีลที่เป็นไทยจากตัณหา เป็นศีลที่ผู้รู้ท่านสรรเสริญ เป็นศีลที่ทิฏฐิไม่ลูบคลำ และเป็นศีลที่เป็นไปพร้อมเพื่อสมาธิ ดังนี้ มหานามะ เปรียบเหมือนต้นไม้ น้อมไปในทิศปราจีน โน้มไปสู่ทิศปราจีน เอนไปทางทิศปราจีน ต้นไม้นั้น เมื่อเขาตัดที่โคนแล้ว มันจะล้มไปทางไหน มันจะล้มไปทางทิศที่มันน้อมไป โน้มไป เอนไปพระเจ้าข้า มหานามะ ฉันใดก็ฉันนั้น อริยสาวก ประกอบแล้วด้วยธรรมสี่ประการเหล่านี้ ย่อมเป็นผู้มีปกติ น้อมไปในนิพพาน โน้มไปสู่นิพพาน เอนไปทางนิพพานโดยแท้ โสดาบันประกอบพร้อมแล้ว ด้วยอริยมรรคมีองค์แปด สารีบุตร ที่มักกล่าวกันว่าโสดาบันโสดาบันดังนี้ เป็นอย่างไรเล่าสารีบุตร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ท่านผู้ใด เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยอริยมรรคมีองค์แปดนี้อยู่ ผู้เช่นนั้นแลข้าพระองค์เรียกว่าเป็นโสดาบัน ผู้มีชื่ออย่างนี้อย่างนี้ มีโคตรอย่างนี้อย่างนี้พระเจ้าข้า สารีบุตร ถูกแล้วถูกแล้ว ผู้ที่ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยอริยมรรคมีองค์แปดนี้อยู่ ถึงเราเอง ก็เรียกผู้เช่นนั้น ว่าเป็นโสดาบัน ผู้มีชื่ออย่างนี้อย่างนี้ มีโคตรอย่างนี้อย่างนี้ หลักเกณฑ์พยากรณ์ภาวะโสดาบันของตนเอง คหบดี ในการใด ภัยเวรห้าประการ อันอริยสาวก ทำให้สงบระงับได้แล้วด้วย อริยสาวก ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยโสตาปัตยังคะสี่ด้วย อริยญายธรรม เป็นธรรมที่อริยสาวก เห็นแล้วด้วยดี แทงตลอดแล้วด้วยดีด้วยปัญญาด้วย ในการนั้น อริยสาวกนั้น เมื่อหวังอยู่ ก็พยากรณ์ตนด้วยตนนั่นแหละว่า เราเป็นผู้มีนรกสิ้นแล้ว มีกำเนิดเดรัจฉานสิ้นแล้ว มีเปรตวิสัยสิ้นแล้ว มีอบายทุกติวินิบาตสิ้นแล้ว เราเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งกระแส มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อนิพพาน มีการตรัสรู้พร้อมเป็นเบื้องหน้าดังนี้ ข้าบดี ภัยเวรห้าประการเหล่าไหนเล่า อันอริยสาวก ทำให้สงบรำงับได้แล้ว ข้าบดี บุคคลผู้ฆ่าสัตว์อยู่เป็นปกติ ย่อมประสบภัยเวรใด ในทิฏฐธรรมบ้าง ย่อมประสบภัยเวรใด ในสัมปรายิกบ้าง ย่อมเสวยทุกขโทมนัสแห่งจิตบ้าง เพราะปาณาติบาตเป็นปัจจัย ภัยเวรนั้นๆ เป็นสิ่งที่อริยสาวก ผู้เว้นขาดแล้ว จากปาณาติบาต ทำให้สงบรำงับได้แล้ว ข้าบดี บุคคลผู้ถือเอาสิ่งของ ที่เขาไม่ได้ให้อยู่เป็นปกติ ย่อมประสบภัยเวรใด ในทิฏฐธรรมบ้าง ย่อมประสบภัยเวรใด ในสัมปรายิกบ้าง ย่อมเสวยทุกขโทมนัสแห่งจิตบ้าง เพราะอทินนาทานเป็นปัจจัย ภัยเวรนั้นๆ เป็นสิ่งที่อริยสาวก ผู้เว้นขาดแล้วจากอทินนาทาน ทำให้สงบรำงับได้แล้ว คหบดี บุคคลผู้ประพฤติผิดในกามทั้งหลายอยู่เป็นปกติ ย่อมประสบภัยเวรใด ในทิฏฐธรรมบ้าง ย่อมประสบภัยเวรใด ในสัมปรายิกบ้าง ย่อมเสวยทุกขโทมนัสแห่งจิตบ้าง เพราะกาเมสุมิจฉาจารเป็นปัจจัย ภัยเวรนั้นๆ เป็นสิ่งที่อริยสาวก ผู้เว้นขาดแล้ว จากกาเมสุมิจฉาจาร ทำให้สงบระงับได้แล้ว คหบดี บุคคลผู้กล่าวคำเท็จ อยู่เป็นปกติ ย่อมประสบภัยเวรใด ในทิฏฐธรรมบ้าง ย่อมประสบภัยเวรใด ในสัมปรายิกบ้าง ย่อมเสวยทุกขโทมนัสแห่งจิตบ้าง เพราะมุสาวาทเป็นปัจจัย ภัยเวรนั้นๆ เป็นสิ่งที่อริยสาวก ผู้เว้นขาดแล้ว จากมุสาวาท ทำให้สงบรำงับได้แล้ว ข้าบดี บุคคลผู้ดื่มสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งของความประมาทอยู่เป็นปกติ ย่อมประสบภัยเวรใด ในทิฏฐธรรมบ้าง ย่อมประสบภัยเวรใด ในสัมปรายิกบ้าง ย่อมเสวยทุกขโทมนัส แห่งจิตบ้าง เพราะสุราและเมรัยเป็นปัจจัย ภัยเวรนั้นๆ เป็นสิ่งที่อริยสาวก ผู้เว้นขาดแล้ว จากสุราและเมรัย ทำให้สงบระงับได้แล้ว ข้าบดี ภัยเวรห้าประการเหล่านี้แล อันอริยสาวก ทำให้สงบระงับได้แล้ว ข้าบดี อริยสาวก เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยองค์แห่งโสดาบันสี่ประการ
ต่อไปตั้งใจฟังโลตนา
อายุโทปะละโททีโร วันนาโทปฏิภาณโท สุขาสตาตาเมธาวีสุขังโสอติคัจฉติ อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท ทีคายุยัสสวาโหติยัตตายัตตุปปาชติติ กาเลตัตติสัพปัญญาวตัญญูวีตมัจจรากาเลนะตินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาติสุ วิปัสสันนมนาตัสสะวิปุลาโหติตาขินา เยตัตถะอนุโมทันติเวยาวัจจังกรนติวา นาเตนาตาขินาโอนาเตปิปุญญัสสะปาคิโน ตัสสมาตเตอปติวานาจิตโตยัตตะทินังมหพลัง ปุญญานิปลาโลกัสมิงปฏิตาโหนติปานินันติ
ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธ
วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง อริยมรรคมีองค์แปดเป็นเครื่องรองรับจิต ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับจิตมโนวิญญาณหน้า แปดสิบเก้า จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ สิบเก้า หน้าที่ ยี่สิบห้า ข้อที่ เจ็ดสิบแปด ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนหม้อที่ไม่มีเครื่องรองรับ ย่อมหมุนกลิ้งไปได้ง่าย ส่วนหม้อที่มีเครื่องรองรับ ย่อมหมุนกลิ้งไปได้ยาก ภิกขุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกัน จิตที่ไม่มีเครื่องรองรับ ย่อมหมุนไปได้ง่าย ส่วนจิตที่มีเครื่องรองรับ ย่อมหมุนไปได้ยาก ภิกขุทั้งหลาย ก็อะไรเป็นเครื่องรองรับจิต อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้นั่นเอง เป็นเครื่องรองรับจิต คือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ต่อไปจะให้ฟังพุทธวจนะจากการทรงจำเรื่อง ฐานะที่เป็นไปไม่ได้สำหรับผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับคู่มือโสดาบันหน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ ยี่สิบสอง หน้าที่ สี่ร้อยแปดสิบเก้า ข้อที่ สามร้อยหกสิบห้า โดยภิกขุสราวุธ
ภิกขุทั้งหลาย ฐานะที่ไม่อาจเป็นไปได้หกประการเหล่านี้อยู่ หกประการเหล่าไหนเล่า หกประการคือ เป็นไปไม่ได้ที่ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิจะพึงปลงชีวิตมารดา เป็นไปไม่ได้ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิจะปลงชีวิตบิดา เป็นไปไม่ได้ผู้ ไปไม่ได้ จะ ร้าย แม้ เป็นไปไม่ได้ จะ เป็นไปได้ จะ สัตว์ บุตรหลาย เหล่านี้แลสถาน ได้การ
ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูป